อ่านหนังสือให้เพื่อนฟังนะคะ วันนี้จะเป็นตอนต่อในเรื่องของสัจธรรมแห่งจักรวาลนะคะ ต่อจากตอนที่1ชีวพุทธนะคะ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณน้ำหนักความสูงอะไรก็ตามที่เป็นของเราในปัจจุบันไม่มีอยู่จริง ก่อนหน้านี้สัก100 ปีไม่เคยมีเราอยู่บนโลกนี้ และหลังจากนี้อีก100 ปีก็ไม่มีเราเช่นเดียวกัน ทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น และความจริงแล้วร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เช่นทุกๆปีเราจะได้ปอดใหม่ที่ไม่มีเซลล์ของปีก่อนเหลืออยู่เลย ภายใน 20 ปีเซลล์หัวใจของเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ทุกๆ2 เดือนเราจะได้ขนตาและขนคิ้วใหม่ และเราจะได้ผิวหนังที่ห่อหุ้มร่างกายเป็นเซลล์ใหม่ในทุกเดือน กฎแห่งกรรมทำงานผ่านพันธุกรรมและวิบากกรรม โดยวิบากกรรมได้รับอิทธิพลจากเจตสิกที่จะรวมกันขึ้นมารับอารมณ์ จะทำให้เกิดเป็นความรู้สึกต่างๆ ชักนำให้มีวิถีชีวิตไปตามเกมกรรม ส่วนพันธุกรรมเกิดจากยีนและ DNA ซึ่งสัมพันธ์กับลักษณะของตัวจิตเอง ที่เลือกมาปฏิสนธิในพันธุกรรมแบบนั้น จากความก้าวหน้าทางชีววิทยาโมเลกุลหรืออณูชีววิทยา ทำให้ทราบว่าโรคภัยไข้เจ็บส่วนใหญ่ของมนุษย์เกิดจากพันธุกรรมถึง 80% เช่น ถ้ามีพ่อแม่อ้วนทั้งสองคนลูกมีโอกาสที่จะเป็นโรคอ้วน 80% โรคมะเร็งเกี่ยวกับความผิดปกติของยีนและโครโมโซม แม้กระทั่งความสามารถในการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งก็ถูกควบคุมโดยยีนบางตัวในร่างกาย ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเราถูกกำหนดไว้ด้วยพิมพ์เขียวทางรูป คือยีนและ DNA กับพิมพ์เขียวทางนาม คือจิตและเจตสิก ในทางการแพทย์พบว่า DNA ไม่ใช่ตัวกำหนดชะตาชีวิต ยังมีพลังบางอย่างที่คอยควบคุม DNA อยู่อีกทีหนึ่งเรียกว่า Epigenetics ซึ่งจะคอยควบคุมสวิตช์พันธุกรรมให้ทำงาน ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่เข้าใจกลไกการทำงานนี้เท่าใดนัก ซึ่งในเซลล์ของคนเรามีสวิตช์ปิดเปิดพันธุกรรมนับล้านล้านอันซ่อนอยู่ การทำงานของมันลึกลับและซับซ้อน ยิ่งกว่าตัว DNA เองเสียอีก ทุกครั้งที่นักวิทยาศาสตร์สามารถเปิดเผยความลับ <coughs> ของสิ่งหนึ่ง ก็มักจะพบว่ามีอีกสิ่งที่ลึกลับกว่าซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอ แม้ฝาแฝดทั้งสองคน ที่มียีนและ DNA เหมือนกันทุกประการ แต่อาจจะมีลักษณะนิสัยความสามารถพิเศษ IQ EQ สุขภาพ กำลังสติ ความมีสมาธิ ความเมตตา กรุณา ความอิจฉาริษยา แตกต่างกัน นักวิทยาศาสตร์พบว่าตัวสับสวิตช์ทางพันธุกรรมยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง แม้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เช่น ในการโคลนนิ่งแกะดอลลี่ ซึ่งได้ลูกแกะออกมาเหมือนแม่ที่เป็นต้นแบบทุกประการ แต่ลูกแกะดอลลี่กลับมีอาการของโรคประจำตัวที่เหมือนแกะสูงอายุ เช่น โรคข้ออักเสบ โรคปอด ซึ่งตามปกติจะไม่เกิดกับแกะที่อายุน้อย ดังนั้นเป็นไปได้ว่า ถ้าอนุญาตให้มีการโคลนนิ่งมนุษย์ สมมุติว่าในอนาคตเราจะต้องเป็นโรคหัวใจตอนอายุ 40 การนำเซลล์จากตัวเราเมื่ออายุ 30 ไปโคลนให้เป็นลูกของเราขึ้นมา แม้จะได้เด็กที่รูปร่างหน้าตาเหมือนเราตอนเกิดใหม่ทุกประการ แต่เด็กคนนั้นก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคหัวใจเมื่ออายุ 10 ขวบ เหตุที่นักวิทยาศาสตร์พบทางตันในการไขความลับการทำงานของยีนและ DNA ก็เพราะไม่สนใจที่จะพิจารณาส่วนที่เป็นนามอีก 4 ส่วนของชีวิตคือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ หรือที่เรียกรวมกันสั้นๆว่าจิต วิทยาศาสตร์สนใจวิเคราะห์เฉพาะส่วนของรูปทางกายภาพเท่านั้น และที่แน่ๆ สติเจตสิกที่เป็นองค์ประกอบของจิตตัวหนึ่ง ไม่ได้เกิดจากการทำงานของ DNA เพราะหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์สามารถถอดรหัส DNA ออกมาได้หมด ก็พบว่ามนุษย์กับลิงชิมแปนซีมีลักษณะทาง DNA เหมือนกันถึง 99% แต่ทำไมสภาวะการมีสติสัมปชัญญะจึงต่างกันอย่างมหาศาล ทำไมมนุษย์จึงสร้างวจีกรรมได้ในขณะที่ลิงทำไม่ได้ นั่นก็เพราะธรรมชาติเข้าใจว่าการให้กำลังสติกับมนุษย์มาด้วยคงปลอดภัยพอที่จะอนุญาตให้มนุษย์พูดได้ เมื่อมนุษย์สร้างวจีกรรมมากขึ้น กำลังสติจะหลุด และไปเกิดใหม่ในรูปของเดรัจฉานที่พูดไม่ได้อีกครั้ง ลูกลิงชิมแปนซีกับลูกมนุษย์ที่เพิ่งเกิดออกมารู้เท่ากัน แต่หลังจากนั้นเพียง 10 ปี ความรู้ก็ต่างกันมหาศาล มนุษย์มีศักยภาพในการเรียนรู้สูงมาก แต่น่าเสียดายว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะหยุดการเรียนรู้ที่ระดับจินตามยปัญญา ซึ่งเป็นการเรียนรู้ในระดับสมอง ไม่ก้าวขั้นไปสู่ภาวนามยปัญญา ซึ่งเป็นการเรียนรู้ในระดับของจิต เป็นปัญญาอีกระดับที่ทิ้งห่างปัญญาจากการเรียน ยิ่งกว่าปัญญาของมนุษย์ทั่วไปที่ทิ้งห่างจากลิงหลายเท่า